การดื่มน้ำที่สะอาดและมีค่า พี เอช ที่ตรงกับความต้องการของร่างกาย คือจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำและผลิตน้ำด่าง ManNature S ทู ถูกออกแบบมาให้คุณใช้งานง่าย เพียงกดเปิดเครื่อง เครื่องจะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ สามารถเลือกตามลำดับความเข้มข้นของน้ำด่าง หรือเลือกฟังก์ชันน้ำสะอาดพร้อมดื่ม เครื่องกรองน้ำและผลิตน้ำด่าง ManNature S ทู มีชั้นกรองที่ประกอบด้วย ยู ดี เอฟ Carbon จะช่วยดักจับสี กลิ่น สารอินทรีย์ สิ่งสกปรกต่างๆ แต่ยังคงแร่ธาตุต่างๆในน้ำเอาไว้ ชั้นกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส ในชั้นนี้น้ำจะถูกแยกด้วยไฟฟ้าให้เป็นน้ำด่าง ผ่านเพลทไทเทเนียม เคลือบด้วยแพลทินัม ซึ่งในกระบวนการนี้เชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อราจะถูกทำลาย ซึ่งน้ำที่ได้ออกมาจะมีค่าความเป็นด่างหรือค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับร่างกาย และมีค่า โอ อาร์ พี เป็นลบ ที่สามารถต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีโมเลกุลขนาดเล็กที่ร่างกายดูดซึมได้ดี และยังอุดมไปด้วยออกซิเจน ไฮโดรเจน แร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ เครื่องกรองน้ำและผลิตน้ำด่าง ManNature S ทู เพราะเราต้องการให้คุณและทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดี ด้วยการดื่มน้ำที่สะอาดและดีต่อสุขภาพ สนใจสั่งซื้อเครื่องกรองน้ำและผลิตน้ำด่าง ManNature S ทู ได้ทาง พอดี Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม